เช็คสิทธิ์แล้วว่าไม่ผ่านให้รีบทำสิ่งนี้ก่อนโดนตัดสิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่ค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังและทำไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 3 มีนาคม ปี 2566 ค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็นำข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาฝากพี่ป้านาอาทุกคนอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครบ้างที่เช็คสิทธิ์แล้วว่าขึ้นว่าไม่ผ่านนะคะ ก็ราวๆ 8 ล้านคนนะคะ คือยังมีหวังนะคะสำหรับใครที่ขึ้นไม่ผ่านคอมเมนต์ด่วนเลยนะ วันนี้มีวิธีมาฝากกัน แล้วก็ให้รีบทำก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม 66 นี้ ก่อนโดนตัดสิทธิ์จริงๆนะคะ แต่ก่อนไปรับชมเนื้อหาข่าวสารบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มีช่างข้างบ้านเขามาทำต่อเติมนะคะ อาจจะแบบว่ามีเสียงแทรกเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ ทุกคนไม่ต้องเครียดนะ ก็ดูไปก็ฟังไปนะคะ ทุกคนหลังจากที่กระทรวงการคลังนั้นนะคะ ได้ประกาศผลการลงทะเบียนในวันที่ 1 มีนาคม 66 ที่ผ่านมานะคะ ก็ใครที่ผ่านการลงทะเบียนเนาะก็สามารถเดินทางไปยืนยันตัวตนต่อหน่วยงานที่รัฐกำหนดไว้นะคะ ซึ่งในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้ค่ะ มีผู้ลงทะเบียนสมบูรณ์ทั้งหมด 22 ล้านคนนะคะ และมีผู้ผ่านเกณฑ์รอบสุดท้ายนะคะ ก็คือ final เลยคือ 14 ล้านคนค่ะ โดยมีถึง 8 ล้านคนนะคะที่ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองนั่นเองค่ะ นั่นก็คือสถานะว่าไม่ผ่านเกณฑ์ลงทะเบียนนะคะ ซึ่งใครที่ขึ้นสถานะแบบนี้นะคะ ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ โดยยื่นอุทธรณ์ด้วยตนเองที่เว็บไซต์นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะคะ หรือเว็บไซต์ welfare.mof.go.th นะคะ ได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มของทุกวันนะ หรือจะติดต่อหน่วยงานรับลงทะเบียนเพื่อยื่นอุทธรณ์ 7 หน่วยงานนะคะ ก็จะประกอบด้วย ธนาคารออมสิน กรุงไทย ธกส. สำนักงานคลังทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยาค่ะ ตามวันและเวลาของแต่ละหน่วยงาน โดยให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนนั้นเป็นผู้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติ โดยผู้ไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติจะต้องถือบัตรประจำตัวประชาชนไปแสดงให้เขาเห็นนะคะ ซึ่งในระยะเวลาของการยื่นอุทธรณ์นั้นนะคะ ในรอบนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคมถึง 1 พฤษภาคม 66 นะคะจำนวน 62 วันเนาะก็ รีบดำเนินการนะคะ เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราขึ้นสถานะว่าไม่ผ่านเกณฑ์ เพราะมีหนี้สินนะคะ ก็ให้ไปยื่นอุทธรณ์ที่ธนาคารนะคะ หรือถ้าเกิดว่าขึ้นเกณฑ์ว่าคุณมีทรัพย์สินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์เกินนะคะ ก็ไปยื่นอุทธรณ์ที่สำนักงานที่ดินได้เลยนะคะ ตามที่กระทรวงการคลังนั้นได้แจ้งเอาไว้นั่นเองเนาะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครทำแล้วนะคะ สถานะขึ้นว่าอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ